ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน 31 ด้วยนะคะ
เลือกหมวดดีกว่าฮะตอนนี้เป็นหมวด4หมวดครับมีหมวดความฝัน
หมวดที่2งานบวชครับ
หมวดที่3นะฮะน่าจะบอกคุณมากร้านขายยา
หรือหมวดที่4เลิกกันเถอะ
ค่ะเมื่อคืนฝันมา ฝันว่าจะได้เงินแสน
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ความฝันเป็นจริงเปล่าหมวดที่เลือกนะฮะหมวดความฝัน
ดีมากอยู่ทีมผมต้องมั่นใจแบบนี้
ตื่นเต้น
อย่าไปตื่นเต้นอย่าแสดงการให้เห็น
ค่ะ
พร้อมนะ ผมขอคำปริศนา <laughs> ไม่มีแล้วความฝันอักษรมาครับ
นอนดึกตื่นสายเหรอ โดน ตัวตัด โดนตัดตัว โดน
มั่นใจแล้วกดนะ กดแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาเยอะมากเลยอ่ะ
โดนงูรัดตัวค่ะ
จริงเหรอ
เอ้าจริงเมื่อคืนหนูก็โดน
หมายถึงงูที่เป็นสัตว์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทานโทษนะคะงูรัดตัวหรือรัดคอคะหน้าเขียว
ฝันว่าโดนงูรัดตัวมันฝันเกี่ยวกับอะไร
จะตายค่ะ
จะตาย
ใช่ไหม
บ้าเขาหมายถึงเรื่องจะมีคู่รักคู่ครองไม่ใช่เหรอ
วันนี้ต้องได้ที่นี่
เฮ้ย
ชอบเลยเหรอ
ชอบคนไหนก้าวหรือบอส
ก้าวหรือบอส
เอ้าก้าว
ก้าวเหรอ
เดี๋ยวก่อนงูรัดตัวนี่เลือกตัวงูด้วยเหรอ
โอเค
ค่ะ
ตอบว่า
โดนงูรัดตัวค่ะ
เป็นคำตอบที่ นี่คือท่าอะไรนะโอ้โห
โดนงูรัดตัว
อันนี้ก็เต้นหวานเชียวทางนี้ก็เสียงแมนมาเชียว
ไปครับที่สองพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
น้ำนวดน้ำมัน
เฮ้ยอะไรพูดอะไร
หมดความฝันเลย
งวดนี้สาม
หมดแล้วฮะ
งวดนี้31
ตอบว่า
งวดนี้31
แล้วเกี่ยวอะไรกับความฝันน่ะ
เฮ้ยหวยออกไง
เคยฝันไหมเคยฝันไหมเคยฝันแบบนี้ไหม
เคยฝันค่ะ
ฝันเป็นตัวเลขไง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ฝันเป็นเลขอะไร
ไม่รู้อะค่ะแต่คิดเองแล้วก็โดนตลอดเลย
โอ้ โดนรับประทานเถอะพ่อ
รับประทาน
งวดนี้31เป็นคำตอบที่
นี่
เก่งมาก
มั่นใจทำใส่หน้าคนนี้สินี่ไง1 2 3ไป
เขาจับหนู
เขาจับอะไร
เขาจับตัวหนู
จับตัวดูอะไร
เขาจับตัวหนู
ไอ้ก้าวมือล็อกโต๊ะงี้เลย นี่ผมอยากรู้ว่าคุณสองคนสนิทกันยังไงเนี่ย
ไปเจอกันค่ะแล้วเคมีมันตรงกันเรื่องความที่แบบว่าเราแบบทำงาน ด้านเดียวกันสายเดียวกัน
ทำงานด้าน
ด้านแต่งหน้าค่ะความสวยความงาม
วันนี้เพื่อนแต่งเก่งมากเพราะเพื่อนแต่งฟันมาให้ห่างเหมือนเล็บด้วย
เอาข้อนี้ก่อน
ได้
พร้อมนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ
เฮ้ยโหยาวมาก
อักษร มาครับ เวลา12วินะครับ
พี่ตูน โอ้ มาแล้ว
ปล่อยเวลาหมดได้เลยนะครับยังมีโอกาสในการตอบนะครับ
คุณพิกซี่รู้แล้วใช่ไหม
หนูอยาก วันนี้แหละ
อะไรล่ะ
หนูอยากกินหมา
อันนี้ตอบเลยฮะ
จะตอบว่าจะตอบว่า
เร็วๆเอาสิ
จะตอบว่า
หนูอยากกินหมา
ไม่มีความสอดคล้องอะไรเลย
หนูตอบไปว่า
หนูแบงค์มากตอนนี้
หนูตอบไปว่า
หนูตอบไปว่าหนูอยากกินหมา
หนูอยาก
เขาอะให้ทายคำถามเขาไม่ได้ถามว่าหิวหมาหรือหิวอะไร โอ้โหตอบอะไม่คิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีตีบล็อกเกอร์เฮ้ย
อายเว้ย
ขออนุญาตถามทีมของผมบ้าง
ฝั่งนู้นฮะลองดูฮะ
นักเศรษฐศาสตร์สุดหล่อครับก้าวบอสครับคุณคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไร
หนูอยากจะเป็นหมอครับ
หนูอยากกินหมาเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ถูกกับผีสิครับ
เอาลองดูฮะคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดเลยคือคำว่า
หนูอยากจะเป็นหมอ
น่าเห็นไหม
รู้แล้ว
เก่งจังเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย